Soul Land: Time Reversed เปิดให้บริการในสโตร์ไทยทั้งสองระบบแล้ว Soul Land: Time Reversed เป็นเกม RPG การ์ดแปลงร่างที่สร้างจากจักรวาล โต้วหลัว ซึ่งมีฟีเจอร์เด่นคือการ์ดตัวละครแปลงร่างได้สองรูปแบบ ภาพ Live ทู ดี คุณภาพระดับอนิเมะ ท่าไม้ตายอลังการเต็มจอ และระบบช่วยเล่นอัตโนมัติสำหรับผู้เล่นที่ไม่ต้องการใช้เวลาทำ quest ซ้ำๆตัวเกม เปิดโอกาส ให้ผู้เล่นสะสมตัวละคร เอส เอส อาร์ ได้ฟรีทุกวัน โดยล็อกอินรับได้รวมกว่า สองพันยี่สิบหก สุ่มในเดือนแรก พร้อมรับของแถมเช่นกรอบอวตารฉายาพิเศษ และเลือกสมาชิกปีศาจเชร็คภายใน เจ็ด วันระบบการเล่นเน้นการวางแผน กลยุทธ์ด้วยอาชีพหลัก ห้า แบบและสายหลัก หก สาย ทำให้สามารถจัดทีมต่อสู้ได้หลากหลาย และสนุกกับการวางแผนตัวละครมีดีไซน์แบบ สอง สกินในหนึ่งการ์ด ซึ่งเป็นการรีเมคร่างจริงของวิญญาณยุทธโต้วหลัว อย่างสมจริงนอกจากนี้ยังมีเนื้อเรื่องแบบ Alternate Universe ที่ไทม์ไลน์ถูกทำลายผู้เล่นต้องพลิกชะตา และแก้ไขเหตุการณ์ในโลกโต้วหลัวเช่นหนิงหลงหลงคลั่ง ถังซานควบคุมพลังไม่ได้ เซียวอูตกอยู่ในอันตรายเรื่องราวใหม่ทั้งหมดนี้ให้คุณได้ขีดเขียน และตัดสินใจเองพร้อมระบบผู้ช่วยโต้วหลัว ที่สามารถทำ quest ประจำวันให้โดยอัตโนมัติ ช่วยประหยัดเวลาในการเล่นเหมาะสำหรับทั้งสายจริงจัง และสายชิลนี่คือเกม ที่ผสมผสานความมันของการ์ด RPG กับภาพและเนื้อเรื่องระดับอนิเมะพร้อมให้คุณโลดแล่นในโลกแห่งโต้วหลัวที่เต็มไปด้วยพลังวิญญาณยุทธและโชคชะตาใหม่